บอสนกพงศกร เดือดไม่ทนฟาดแรง ทำอะไรข้ามหัว
ค่ะ
ขออนุญาตเขาแล้วหรือยังเอาลูกสาวเขาไปทำแบบนี้ พี่น้องคะ
อา
เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ทำไมนะคะ บอสนกเสียงวิหค เออ ทำไมได้ออกมาโพสต์นะคะ และก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยนะว่าเอาลูกสาวเขาไปเนี่ย ไปทำแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ขออนุญาตแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวลูกสาวเขาเลยอืม
อืม ทางบอสบอย ศิริชัย แล้วก็ทางผู้จัดการที่เราเห็นเนาะในคอมเมนต์บอสนกก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
อืม
ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่า
อืม
เออ ว่าแบบไม่มีใครแบบเห็นด้วยเลยกับการโหวตในครั้งนี้ก็คือ
ใช่ อืม
อ่า ทางเพจ ทางเพจ ทาง อ่า เขาเอาไป อ่า ผล ผลโหวตอะไรนั่นแหละ เออให้แฟนคลับเข้าไปโหวตว่าชอบใครรักใครเอาไปโหวตเออเพจดังอืม
อืม เพจดังเพจหนึ่งใช่ ทำโพลผลการโหวต
ค่ะ
พี่น้องคะ
ใช่
ให้ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเนี่ยเข้าไปโหวต
ค่ะ
อ่า ศิลปินในดวงใจ แล้วในการโหวตน่ะมันมีค่าใช้จ่ายในการโหวต
อืมอืม
ทีนี้ค่ะพี่น้องขา ค่าใช้จ่ายในการโหวตกับรางวัลที่ได้เนี่ย ศิลปินเนี่ยไม่ได้รางวัลอะไรเลยนะคะ
อืม นี่แหละ
ได้แค่
อา
อ่า ว่า อ่ะ ได้ที่หนึ่ง ได้ที่สอง
ใช่
ได้ที่สาม แต่ไม่มีผลตอบแทนให้กับศิลปิน ซึ่งนะคะ บอสนกเองก็มองว่า
มัน
เอ
เสียเวลา
่อ ใช
เสียเงินเสียชุด
่
เสียค่าเดินทาง เออถ้าสมมุติว่า
อืม
อ่า น้องอ๊ะอายได้รับรางวัลจริง ๆ เสียค่าเดินทางค่าอะไร ไม่มีค่าสปอนเซอร์ ไม่มีอะไรให้เลย หมายถึงว่าไม่มีอะไรเลย มีแต่เราเสีย แล้วเราไม่ได้อะไรเลยเออเรา
อืม ใช่ศิลปินไม่ได้อะไรเลย
เออศิลปินไม่ได้อะไรเลย คุณเอาเงินนั้นที่ไปสนับสนุนไปโหวตให้น้องอะ เอามาทำพวงมาลัยให้น้องดีกว่า น้องก็ยัง
เอามาตัดชุดให้น้องดีกว่า
อ่าตัดชุดให้น้องดีกว่า น้องก็จะได้รับเต็ม ๆนี่ค่ะพี่น้อง
อืม
แล้วทีนี้ทุกคนเห็นด้วยเยอะมาก ๆ เลยว่า พอบอสนกออกมาพูดอย่างงี้ เหมือนเป็นตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนำแบบเออเป็นแกนนำ
อ่า เป็นแกนนำ
อะไรประมาณนี้เลย
อืม
เออ นี่แหละค่ะ
จ้ะ อ่ะ สกุ๊กลอง
อะ
อ่า มาลองอ่านนะคะทางด้านโพสต์ของบอสนกนะคะ
อ่านอืมอ่านดูซิ
ได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ว่าอ่าเอาให้แฟนคลับดูก่อนนะครับสำหรับนี่โพสต์นี้
เอาเอาให้แฟนคลับดูหน่อย นี่จากเฟซส่วนตัวของบอสนกเลยนะคะ พงศกร
จ้ะ
อา
อ่า สำหรับโพสต์นี้นะคะ ของบอสนกพงศกรนะ บอกว่า สร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาให้แฟนคลับมูตูโหวต
อืม
เสียเงินเสียคำ แม่แม่แต่ละคนก็อยากให้ลูกเจ้าของได้รางวัลโหวต หมดเป็นแสน
อืม
บัตรมูตูได้รับรางวัล ค่าเครื่องบิน ค่าห้องพักกะบ่มีให้ เทิงหาชุดใส่
อืม
เทิงได้จ้างช่างแต่งหน้า
อืม
หมดบ่ต่ำกว่าครึ่งแสน เศร้าๆจ้างมูตูคือจ้างดาราแน่
อืม อืม
หมอลำก็มีหัวใจ
นี่ไง
สำหรับโพสต์นี้ค่ะ
อา
อ่า ยังได้มีคอมเมนต์นะคะ ของบอสนกนะคะ บอกว่าแบบนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ใครจะโหวตให้อาอาย
ค่ะ
โอนเงินบัญชีผมนี่ สิพาตัดชุดให้นางใส่ยังมีประโยชน์กว่านั้น
อืม
บ่แม่นหยังดอก บ่ถามเฮาจักเม็ดว่าอนุญาตให้เอาอีหล่าเขารับรางวัลบ่
อืม เขารับรางวัลบ่
เอ่อเข้ารับรางวัลบ่ให้แฟนๆโหวตเสียเงิน เอารายชื่อเข้าดื้อๆ
อืม อืม
เหมือนรู้ว่าแฟนคลับเยอะ
อืม
ต้องได้ยอดน่าเกลียดนะคะพี่น้องคะสำหืรับนะคะคอมเมนต์ใต้คอมอ่าคอมเมนต์ใต้โพสต์ของบอสนกเอง
อ ม อืม
และนะคะผู้บริหารอย่าง
อย่างบอสบอยศิริชัย
อืม
หมอลำใจเกินร้อย ก็มาคอมเมนต์ด้วยในโพสต์โพสต์นี้
บอกว่าอดว่า
บอกว่าเออโอ๊ตว่า
อืม
อา
พจกมาเดียวนะคะพจกมาเดียวแสนรักนะคะ
อืม
ผู้จัดการบอสโจก็บอกว่าว้าวถือคัก
อืม แล้วแฟนคลับว่าจั่งใดแหน่
อืม
เอ้า
แฟนคลับบอกว่าแม่นแล้วคนเก่งไผไปโหวตอย่าไปเด้อจ้า มาปั่นวิวให้อีหลา
อืม
นี่รับรองบ่เสียเงินได้แต่ความสุขฟังเพลงม่วนๆให้อีหลากันจ้าอืมเศร้าภาคอันกันไปเด้อสูนอนอยู่บ้านซื่อๆก็ได้ดอกอืม
อืม อา อืม อืม
ใช้ความเท่าเทียมเสมอภาคไม่อยากให้แบ่งว่า
อืม
ดาราเหนือกว่าหมอลำ
อืม
มันคืออาชีพเดียวกันให้เกียรติกันเด้อ ความหมายของบอสนกที่บอกว่าอ่าไปร่วมงาน
อืม ค่ะ
ค่าชุด ค่าแต่งหน้าค่าห้อง
ถูก
ค่าเครื่องบินไม่มีให้ ค่าเดินทางไม่มีให้แต่ปฏิบัติกับหมอลำอีกแบบหนึ่งไหม
อื ม
ปฏิบัติกับ
อืม ดาราอีกแบบหนึ่งไหม
ดาราอีกแบบหนึ่งไหมซึ่งจริงๆแล้วคุณก็ได้กระแสจากนะคะ แฟนหมอลำค่อนข้างเยอะ
ค่ะ เยอะ
ซึ่งการโหวตจะบอกเลยนะว่าคอมเมนต์เยอะสุดสาขา เค เอ สาม นะคะบอกเลย
อืมกระแสมาแรงนะคะ
คอมเมนต์เยอะสุดใช่แฟนคลับแฟนหมอลำเข้าไปกดโหวตเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะ
น้องอ๊ะอาย อืม
แมนยูจ้า อืม หากินง่ายๆเพิ่นว่าเนาะเว้าถือคักนะคะ
อืม อืม
เอ่อ นอนเล่นอยู่บ้านดีกว่านะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์
อืม
อืม แม่เก็บเงินไว้เข้ากลุ่มดีกว่าอืม
เออ อันนี้ถูกคนนี้บอกว่า
เก็บเงินเข้ากลุ่ม
เว้าถูกแม่น แม่นความเพิ่น
ไว้ดูกลุ่มปิดไลฟ์สดนะคะ เอฟซี
ใช
แฟนคลั่บเพิ่นก็บอกว่าอ่ะยังไงพี่น้องขาสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
อืม อืม
ส่วนบอสนกเองเนี่ยก็นะคะสำหรับผู้บริหารแล้วเพิ่นก็มองว่าอ่าเอาเงินมาสนับสนุนศิลปินในองค์กรจะดีกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดอย่างเงี้ยค่ะซื้อกลุ่มปิดอย่างเงี้ยเนาะคะน้องสาวกุ๊ก
ใช่ แล้ว แล้วรางวัลก็ไม่ได้การันตีด้วยว่า อ่า คุณคนนั้นเก่ง มีความสามารถอะไร
ใช
แบบว่า
่
อ่า ที่คุณให้รางวัลมา แต่ทีนี้ในตัวเด็กเขาแบบ ส่วนมากเนาะ อย่างเช่น น้องอ๊ะอาย อย่างเงี้ย เอาชื่อเข้าไปเสนอ แล้วทีนี้ไม่ได้ขออนุญาตทางพ่อนก
อืม
เหมือน ก็เหมือนต้นสังกัด
อืม
ไม่ได้ขอทางต้นสังกัดด้วย
ใช่
เออ เอาไป อันนี้เขาก็ยังเด็กอยู่ เขาก็แบบยังไม่บรรลุนิติภาวะ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วบางที อะ สมมุติว่า น้องอาอายไม่เข้ารอบแล้วเขาจะรู้สึกยังไงเออ
ยังไงอืม
เขายังไม่แบบยังไม่โตยังไม่อะไรเลย แต่คุณเห็นฐานแฟนคลับของน้องเยอะอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือบอสนกออกมาโพสต์นี่ก็คือความห่วงลูกสาวด้วยนะ แล้วก็อยากให้
ใช่
เอฟ ซี เข้าใจด้วยการสนับสนุนศิลปิน ถ้าคุณรักน้องอาอายเนี่ยก็คือมาสนับสนุนน้องอาอายในในเรื่องพวงมาลัยตัดชุดหรือว่าเข้ากลุ่มอะไรดูน้องดีกว่า
ใช่ ปั่นวิวให้น้องเหมือนอีกท่านหนึ่งบอกว่าปั่นวิวให้น้อง่ดีกว่า
อย่าไปเสียเวลาเออ ใช
แล้วก็
ก็นั่นแหละ
สำหรับเพจดังนะคะพี่น้องขา ถ้ามีการจัดโหวตแบบนี้ก็ควรคุยเนาะ
อืม อืม
คุยหลังบ้าน คุยกับทางด้านผู้บริหารก่อนว่าเขาโอเคไหม
อืม
แบบนี้ได้หรือเปล่า
อืม
เพราะยังไงก็เป็นศิลปินในค่ายในองค์กรของเขาเนาะ
อืม
จะทำอะไรก็อ่ะฝากนิดนึงแล้วกันนะคะพี่น้องขา
ใช่อย่า
คุยกันเนาะ
เออ อย่างเช่นแม่ อ่า แฟนคลับคนนี้เนาะ ก็ออกมาคอมเมนต์ใน ในเรื่องคือกา การันตีเรื่องรางวัล เออมาพูดถึงเรื่องรางวัลว่า
อืม อืม
ความเก่งความสามารถไม่ได้การันตีแบบว่าไม่ได้การันตีเรื่องนี้เลย
อืม
โหวตแบบนี้ก็มีแต่แม่ฮักรวยๆเขาโหวตให้กัน
อืม
บางคนเสียงไหล
อืม
เสียงก็บ่ม่วน อย่างน้องอาอายการันตีด้วยความสามารถล้วนๆบ่ต้องมีรางวัลหยังก็ได้ เพราะว่าคนก็เห็นความสามารถน้องอยู่คุมื้อ อ่า
อืม
บ่ต้องไปย้านว่าสิบ่ คนน่ะสิบ่ฮักเพิ่นเพิ่มขึ้น บ่อยากเว้าหลายความว่าซั้น
อืม อืม
เธอก็เคยเห็นความสามารถความเก่งของน้องอยู่ใช่ไหม น้องอายร้องได้ทุกแนวเลยนะเพลงใหม่มาใหม่
ถูก
เพลงเก่า เพลงอะไร
อืม
การแสดง การอะไรก็คือน้องทำเกินความสามารถ
อืม
ก็คือทำเกินตัวเขาเรียกเกินวัยด้วยซ้ำ
เกินวัย เออตบมุกเก่งด้วยนะ
อย่างเช่นน้องอายใช่
ชอบตบมุก
ตลกก็ได้เออ
เออ
เป็นนักร้องหมอลำ การแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้หมด
ทำได้หมด ลุยเต็มที่ด้วยนะ
ฉันเคย ลุยเต็มที่
เออ
สปิริตก็มีฉันเคยไปเห็นน้องอายอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม อืมอืม
คือถึงคิวน้อง น้องจะง่วงแค่ไหน ดึกดื่นแบบประมาณเที่ยงคืนกว่าน้องนั่งหลับรอคิว
อืม ๆ
พอถึงคิว
อื
น้องแบบว่า
มเอ็นดูเนาะ
เออ เอ็นดู น้องแบบว่าไม่แบบงอแงที่แบบว่าจะนอนต่อข้างล่างอะไรเงี้ย
อืม
มานั่งแล้วก็รอคิว
อืม
รอตั้งนานไม่ได้ว่ารอแบบ
แป๊บเดียว
สิบนาทีนะ เออ รอเป็นครึ่งชั่วโมง สาวกุ๊กยังไปแอบถ่ายอยู่เลยดูความเอ็นดูของเออตั้งใจใช่
อืม ยังตั้งใจสแตนด์บายรอเออ ตั้งตารอ
ความน่ารักความตั้งใจ ความเป็นมืออาชีพของน้องอาอายเนี่ยขนาดว่าเด็ก
อืม
เด็กที่สุดแล้วเนาะ ใน
อืม ใน
ในหกคนที่แบบว่าเขาร่วมโหวตอะไรกันอะเออ
ใช่ก็ถือว่าเป็นหมอลำที่เด็กที่สุดด้วยแหละอืม
อืม เด็กที่สุดด้วยนี่แหละค่ะ
อืม
เราก็เลยอยากให้โฟกัสที่ตัวศิลปินดีกว่าเนาะ ถ้าอยากสนับสนุน ไปสนับสนุนกลุ่มปิดหรือพวงมาลัยอ่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอา
สนับสนุนศิลปินคุณที่คุณชอบดีกว่า บอสนกนี่ก็คือพูดถูกอยู่นะ
ใช่ๆ
เอ
ก็คือ
อ
แต่ว่ายังไงล่ะ ถ้าจะจัดจริง
อืม
ๆ ก็ต้องคุยกันก่อนเออ
ต้องคุย หรือว่าถ้าได้รางวัลจริงๆก็คุณควรมีค่า
คุยกันก่อน
อ่า เดินทาง ค่าสนับสนุนให้
ให้ก ใช่
หมอลำ ลูกทุ่งหมอลำบ้างไม่ใช่ว่าจะเห็นแต่ดาราความจำ
ใช่ ใช่ๆ
จำเออ
อย่าลืมนะวงการหมอลำมาแรง
มาแรงนะคะ มาแรงที่สุดแล้วค่ะ
อืม
ช่วงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อะ มื้อนี้พี่น้องขา
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอาอายเนาะ เพิ่งหายป่วย
ค่ะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังไงถ้ามีโอกาสก็จะไปติดตามหน้าเวทีสำหรับหมอลำเสียงวิหคค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สาวไอแล้วก็สาวกุ๊กขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ